สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีข่าวด่วนมากนะคะฮอตฮิตเลย
มากมากมาก
ที่ทางที่โรงเรียนสารสาสน์นะคะเขาเจอตุ๊กแกยักษ์ค่ะ
ตุ๊กแกยักษ์เหรอคะ
ตัวใหญ่มากเขาบอกว่านี่มันตุ๊กแกผีหรือเปล่า
โอ้ตุ๊กแกยักษ์นั่นเอง
คือทุกคนเฝ้าระวังกันดูหมดเลย
โอ้โหในห้องดู
ล็อกประตูกันหมดใช่มองกันทุกคนแบบกลัวกันมากนั่งห่างกันมากเนี่ยค่ะ
เขามองมองมองกันใหญ่โอ้โหดู อือหือ อือหือ
แล้วเขาก็จับได้
โอ้โอ้มีคนมาจับให้นะคะ
ใช่ทางโรงเรียนคือหัวหน้าระดับชั้นเขาต้อง
อือหือตัวมันดิ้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 นอื้อหือ
ดิ้นค่ะคือเหมือนเราผูกคอตายได้เลยอะค่ะคือ
มันน่าแขยงมากเลยนะคะคุณเฟรม
ใช่ค่ะคือแบบทุกคนเขากลัวกันหมด ไม่ต้องเรียนกันเลยวันนี้
เอ
ทุกคนตื่น
องดคลาสเลยมาจับ
งดคลาส
ตุ๊กแก
ใช่ เนี่ยค่ะ น้องไมค์เขาเล่าเหตุการณ์ค่ะเขากลัวมาก
อืม อืม
กลัวทำไม่ถูกหน้ายิ้มอย่างเดียวเลย
กลัว ยิ้มอย่างเดียวทำอะไรไม่ถูกอู้ใหญ่เท่านี้เขาบอกใหญ่เท่านี้
กลัว โอ้ยใหญ่เท่านี้ใช่ใหญ่มาก
ดูหน้าเขานะคะตื่นเต้นมาก
เขาเล่าใหญ่เลยในเขาเจอตรงเนี้ยค่ะ วิ่งมันวิ่งไปตรงประตูเขาบอกมันวิ่งไปตรงประตู
ประตู อือหือ
ทุกคนตื่นเต้นมาก
โอ้ยังตื่นเต้นไม่หายปิดปากเลย
โอ้ยคุณฟิล์มเขาวันนี้รายการของเราหมดเวลาเร็วมาก
เร็วมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ